มี เอฟ ซี คนหนึ่งค่ะ โทรเข้ามาบอกว่าอยากทำประกันชั้น สาม ปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม ไม่รีบ เดี๋ยวค่อยทำ เพราะที่ผ่านมาขับรถดีไม่เคยเกิดเหตุเลย ไว้จะทักมาเมื่อพร้อม อยู่มาวันหนึ่งมีสายโทรเข้ามาจาก เอฟ ซี คนเดิม ขอซื้อประกันย้อนหลังบอกว่าเกิดเหตุรถชน ต้องซ่อมรถให้คู่กรณี สองแสน ซ่อมรถตัวเองอีก หนึ่งแสน รวม สามแสน บาท บอกเลยนะคะว่าครูเอ๋ทำให้ไม่ได้ ประกันต้องทำก่อนชน ไม่ใช่ชนแล้วค่อยทำ เพื่อนๆคิดดูนะคะว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเขาไม่พร้อม แล้ว สามแสน เขาจะพร้อมไหมคะ เคสนี้นะคะ สุดท้ายต้องเอาเงินที่กะว่าจะลงทุนในธุรกิจเนี่ยมาจ่าย แล้วเขาก็บ่นเสียดายว่ารู้งี้ตัดสินใจทำตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ครูเอ๋ไม่ได้ออกมาสร้างความกลัว แต่เรื่องแบบนี้นะคะ เจอเคสปรึกษาทุกวัน อยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนค่ะว่าสำหรับใครที่ต้องการคำปรึกษาหรือต้องการซื้อประกันโดยมีมืออาชีพ คอยดูแลและให้คำปรึกษาสามารถติดต่อครูเอ๋ได้ค่ะ ครูเอ๋วัชราวลีทีมอาจารย์แดง